ความกลัวกับการเงิน ความกลัวเป็นเงาที่ตามหลอกหลอนมนุษย์ทุกยุคทุกสมัย ความกลัวทำให้คนหยุดอยู่กับที่ ทั้งที่หัวใจปรารถนาจะก้าวไปข้างหน้า ความกลัวทำให้คนยอมเลือกความปลอดภัยมากกว่าความเป็นอิสระ ยอมแลกศักยภาพอันยิ่งใหญ่กับกำแพงเล็กๆ ที่คิดว่าปลอดภัย แต่แท้จริงแล้วเป็นเพียงกรงขังที่มองไม่เห็น ในเรื่องการเงิน ความกลัวคือศัตรูที่ร้ายกาจที่สุด คนจำนวนมากไม่ได้จนเพราะขาดโอกาส แต่จนเพราะกลัวเกินกว่าจะก้าวเดิน ไม่กล้าลงทุน เพราะกลัวขาดทุน ไม่กล้าเปลี่ยนงาน เพราะกลัวความไม่มั่นคง ไม่กล้าเริ่มธุรกิจเพราะกลัวล้มเหลว จนสุดท้ายกลายเป็นผู้แพ้ตั้งแต่ยังไม่เริ่มแข่ง ธรรมะชี้ให้เราเห็นว่า กลัวเกิดจากอวิชชา ความไม่รู้ ไม่รู้ในธรรมชาติของชีวิต ไม่รู้ในความจริงของความไม่เที่ยง เรากลัวเสียเงิน เพราะเรายึดติดว่าเงินคือทุกสิ่ง เรากลัวจน เพราะเราไม่รู้ว่าความสุขจริง ๆ ไม่ได้วัดด้วยจำนวนตัวเลขในบัญชี เรากลัวการเปลี่ยนแปลง เพราะเราคิดว่าโลกต้องอยู่ในแบบที่เราคุ้นเคย แต่โลกแท้จริงแล้ว เปลี่ยนทุกลมหายใจ ความกลัวกับการเงินจึงเป็นเงาและแสงที่ก่อเกี่ยวกันตลอดเวลา ใครที่มองเห็นความกลัวแล้ว ฝึกใจให้อยู่เหนือความกลัวได้ ผู้นั้นจะกลายเป็นผู้ควบคุมเกมการเงิน แต่ใครที่ยอมให้ความกลัวมาควบคุมจิตใจ ผู้นั้นจะกลายเป็นทาสของเงินตรา ทาสของความกลัวที่สร้างคุกขังตัวเอง ลองสังเกตชีวิตคนรอบตัว บางคนทำงานประจำทั้งที่ไม่รัก เพราะกลัวออกมาแล้วไม่มีรายได้ บางคนทนอยู่ในธุรกิจที่ไม่เติบโต เพราะกลัวล้มเหลวอีกครั้ง บางคนไม่กล้าลงทุน เรียนรู้พัฒนาตัวเอง เพราะกลัวว่าจะเสียเงินฟรี ความกลัวเหล่านี้เหมือนเชือกที่มัดมือมัดเท้าเราไว้ ให้เดินวนอยู่ในวงกลมเดิมๆ ไม่ต่างจากวัวควายที่ถูกผูกล่าม ไม่ว่าจะพยายามก้าวไปข้างหน้าแค่ไหน ก็ยังวนเวียนอยู่ที่เดิม ธรรมะไม่ได้บอกให้เราหมดความกลัว แต่สอนให้เรารู้เท่าทันความกลัว เพราะเมื่อเรารู้เท่าทัน ความกลัวก็เป็นเพียงเงา ไม่ใช่กำแพง ความกลัวจึงกลายเป็นบททดสอบว่า เราจะยอมอยู่ใต้เงา หรือจะเลือกเดินทะลุแสงไปข้างหน้า นี่คือสิ่งที่เราจะขยายความใน EP นี้ การเผชิญหน้ากับความกลัวในการเงินด้วยปัญญา การใช้ธรรมะเป็นแสงสว่างฉายไปที่เงาแห่งความกลัว และการเปลี่ยนความกลัวให้กลายเป็นแรงผลักดันสู่ความมั่งคั่งที่แท้จริง
รหัสลับข้อที่ 1 กลัวจนไม่เริ่ม เท่ากับพ่ายแพ้ตั้งแต่แรก ในสนามชีวิตไม่มีใครล้มเหลวเพราะล้ม แต่ส่วนใหญ่ล้มเหลวเพราะไม่กล้าเริ่มต้น ความกลัวคือกำแพงลวงตาที่ขวางกั้นเราออกจากโอกาสมากมาย บางครั้งเรามีความรู้ มีไอเดีย มีทุน มีเวลา แต่เรากลับหยุดอยู่กับที่เพียงเพราะเสียงกระซิบของความกลัวในใจ มันบอกว่า อย่าเสี่ยงเลย เดี๋ยวขาดทุน อย่าเริ่มเลย เดี๋ยวล้มเหลว อย่าก้าวไปเลย เธอไม่เก่งพอ เสียงเหล่านี้เองที่ทำให้หลายคนพ่ายแพ้โดยที่ยังไม่เคยออกวิ่ง ในทางธรรมะ ความกลัวเป็นผลพวงจาก อวิชชา คือความไม่รู้และตัณหา คือความอยากที่ปนกับความยึดติด เรากลัวเสียเงิน เพราะเรายึดว่าเงินคือที่พึ่ง เรากลัวผิดพลาด เพราะเรายึดภาพลักษณ์ของตัวเอง เรากลัวคนหัวเราะเยาะ เพราะเรายึดติดกับการยอมรับของสังคม แท้จริงแล้ว ความกลัวไม่ได้อยู่ภายนอก แต่อยู่ในจิตใจของเราเอง ถ้าเรามองในเชิงการเงิน คนจำนวนมากมีโอกาสสร้างความมั่งคั่ง แต่ไม่กล้าเริ่มลงทุน ทั้งที่มีเงินเก็บก็ยังปล่อยให้นอนนิ่งในบัญชี เพราะกลัวตลาดหุ้นผันผวน กลัวอสังหาริมทรัพย์เสี่ยง กลัวธุรกิจเจ๊ง หรือแม้กระทั่งกลัวถูกหลอก จนสุดท้ายเวลาผ่านไป 10 ปี 20 ปี พวกเขายังอยู่ที่จุดเดิม แต่ค่าเงินกลับลดค่าลงจากเงินเฟ้อ ความฝันที่เคยคิดว่าวันหนึ่งจะทำก็เลือนหายไปพร้อมกับวันเวลา ในขณะที่คนที่กล้าก้าว แม้จะผิดพลาดบ้าง ล้มเหลวบ้าง แต่กลับเก็บบทเรียนและเติบโตขึ้นทุกครั้ง พวกเขาคือผู้ที่ใช้ความกลัวเป็นครู ไม่ใช่คุก คนเหล่านี้เข้าใจว่า ความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นค่าผ่านทางสู่ความสำเร็จ ยิ่งพลาดเร็วเท่าไหร่ ยิ่งได้เรียนรู้เร็วเท่านั้น ลองคิดตามง่ายๆ เหมือนเด็กที่หัดเดิน ถ้าเด็กมัวแต่กลัวล้ม เขาจะไม่มีวันเดินได้ แต่เพราะเขากล้าที่จะล้ม กล้าที่จะเจ็บ เขาจึงค่อยๆเดินได้ในที่สุด ชีวิตทางการเงินก็เช่นกัน ถ้าเราไม่กล้าก้าวออกจากโซนปลอดภัย เราจะไม่มีวันเห็นเส้นทางใหม่ๆ ของการสร้างความมั่งคั่ง ธรรมะบอกว่า ความกลัวไม่สามารถหายไปได้ด้วยการหนี แต่หายไปได้ด้วยการเผชิญหน้า และรู้เท่าทัน การเงินก็เช่นกัน คุณไม่สามารถหายกลัวการลงทุนได้ด้วยการไม่ลงทุนเลย แต่คุณจะค่อยๆ ลดความกลัวลงได้ ด้วยการเริ่มต้นเล็กๆ ศึกษา ฝึกฝน ลงมือ และค่อยๆ เพิ่มประสบการณ์ จนความกลัวกลายเป็นเพียงเสียงแผ่วเบา ไม่ใช่กำแพงสูงชัน รหัสลับข้อนี้จึงกระซิบกับเราว่า ถ้าคุณกลัวจนไม่เริ่ม คุณแพ้ตั้งแต่ยังไม่ลงสนาม จงก้าวแม้จะสั่นไหว จงเริ่มแม้จะยังไม่พร้อม เพราะความพร้อมไม่ได้เกิดขึ้นก่อนเริ่ม แต่เกิดขึ้นระหว่างการเดินทาง เมื่อใจกล้า ความกลัวจะกลายเป็นแรงผลัก และเส้นทางการเงินก็จะเปิดกว้างให้กับผู้ที่ลงมือเดิน ไม่ใช่ผู้ที่ยืนมองอยู่ไกลๆ
รหัสลับข้อที่ 2 กลัวเสียหน้าเท่ากับเสียโอกาสทางการเงิน หนึ่งในความกลัวที่ลึกที่สุดของมนุษย์ ไม่ใช่ความกลัวตาย แต่คือความกลัวเสียหน้า เรากลัวถูกตำหนิ กลัวคนหัวเราะเยาะ กลัวถูกมองว่าโง่หรือพลาด จนเรายอมไม่ทำอะไรเลย ดีกว่าให้ใครเห็นว่าเราล้มเหลว แต่ความจริงก็คือ การยึดติดกับหน้าตาต่างหากที่พรากโอกาสทางการเงิน และการเติบโตของชีวิตไปอย่างเงียบๆธรรมะบอกว่า ตัวตนที่เรายึดมั่นนั้นไม่มีอยู่จริง เป็นเพียงการปรุงแต่งของสังคม ความคิดเห็นและการเปรียบเทียบ เมื่อเราเอาชีวิตไปผูกกับการยอมรับจากคนอื่น เราจะตกเป็นทาสของสายตาคนภายนอกทันที การกลัวเสียหน้าก็เปรียบเหมือนการแบกโซ่ตรวนมัดมือมัดเท้าเราไว้ทำให้ไม่กล้าขยับแม้เพียงก้าวเดียว ในโลกของการเงิน ความกลัวเสียหน้าทำให้หลายคนไม่กล้าเริ่มธุรกิจ เพราะกลัวคนถามว่าทำไมไม่หางานประจำ ไม่กล้าลงทุน เพราะกลัวถูกมองว่าเล่นหุ้นแล้วหมดตัว ไม่กล้าขายของออนไลน์ เพราะกลัวเพื่อนหัวเราะเยาะว่าตกต่ำหรือทำอะไรบ้านๆ ทั้งที่โอกาสอยู่ตรงหน้าเต็มไปหมด แต่เพียงเพราะคำพูดของคนอื่น เรากลับปิดกั้นชีวิตของตัวเอง ความจริงคือ ทุกความสำเร็จยิ่งใหญ่ล้วนเกิดจากการกล้าที่จะเสี่ยงเสียหน้าทั้งสิ้น อาจารย์มหาวิทยาลัยผู้มีชื่อเสียงในวันนี้ เคยถูกคนรอบข้างดูแคลนว่าไม่มีอนาคต นักลงทุนระดับโลกอย่างวอร์เรน บัฟเฟตต์เคยถูกมองว่าแค่เด็กบ้านนอก นักธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ล้วนเคยถูกหัวเราะเยาะตอนเริ่มต้น ถ้าพวกเขายอมแพ้เพียงเพราะกลัวสายตาคนอื่น โลกคงไม่รู้จักชื่อเหล่านี้เลย ในเชิงธรรมะ การปล่อยวางอัตตาคือการปลดปล่อยที่แท้จริง พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้ใดเห็นอัตตาเป็นของจริง ผู้นั้นย่อมตกเป็นทาส แต่ผู้ใดเห็นว่าอัตตาเป็นเพียงมายา ผู้นั้นย่อมเป็นอิสระ เมื่อเราไม่ยึดติดกับภาพลักษณ์ เราจะมีอิสรภาพที่จะทดลอง เสี่ยง ล้ม และลุกขึ้นใหม่ ในเชิงการเงิน นี่คือการฝึกให้เรากล้าทำอะไรผิดบ้างถูกบ้าง เพราะโลกการเงินไม่มีสูตรสำเร็จใดที่ใช้ได้ตลอดไป ความผันผวนคือเรื่องปกติ ความล้มเหลวคือบทเรียน คนที่กล้าเดินต่อคือคนที่ได้เปรียบ คนที่หยุดเพราะกลัวสายตาคนอื่น คือคนที่จมอยู่กับที่ ลองถามตัวเองว่า วันนี้เราทำงานเพื่อความสุขของเรา หรือเพื่อรักษาหน้าตาในสายตาคนอื่น เราเก็บเงินเพื่อสร้างความมั่นคงของครอบครัว หรือเพื่อโชว์ให้สังคมเห็นว่าเรารวย เราลงทุนเพื่อให้เงินงอกเงย หรือเพื่ออวดว่าตัวเองทันสมัย หากคำตอบของเราคือ เพื่อคนอื่น นั่นคือสัญญาณว่าเรากำลังตกอยู่ในกับดักแห่งความกลัวเสียหน้า และกำลังเสียโอกาสที่แท้จริงของชีวิต รหัสลับข้อนี้จึงสอนว่า อย่ากลัวเสียหน้าจนเสียอนาคตทางการเงิน เพราะท้ายที่สุดแล้ว คนที่หัวเราะเยาะคุณในวันนี้ อาจเป็นคนที่อิจฉาคุณในวันพรุ่งนี้ ถ้าคุณกล้าที่จะเริ่มต้นและก้าวเดินไปข้างหน้า
รหัสลับข้อที่ 3 กลัวเสียเงิน เท่ากับกลายเป็นทาสของเงิน ความกลัวเสียเงิน เป็นความกลัวที่อยู่ในสายเลือดของมนุษย์ทุกคน เราเก็บเงิน เราทำงานหนัก เราลงทุน แต่ลึกๆแล้วเรามักถูกความกลัวแอบบงการอยู่เสมอ เรากลัวว่าเงินที่หามาอย่างยากลำบากจะหายไป เรากลัวว่าความมั่นคงที่สร้างมาจะพังลง เรากลัวจนไม่กล้าแม้แต่จะขยับ เงินจึงกลายเป็นเครื่องพันธนาการแทนที่จะเป็นเครื่องมือ ความจริงคือ คนที่กลัวเสียเงินมากที่สุด ก็มักจะเป็นคนที่เสียโอกาสมากที่สุด เพราะพวกเขาไม่กล้าลงทุน ไม่กล้าเสี่ยง ไม่กล้าเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ พวกเขาเลือกจะเก็บเงินไว้เฉยๆ เพื่อปกป้องมัน แต่สุดท้ายเงินนั้นกลับเสื่อมค่าเพราะเงินเฟ้อ กลายเป็นว่าการไม่กล้าเสี่ยง เพราะกลัวเสียเงินนั้น คือการยอมให้เงินเสื่อมไปต่อหน้าต่อตาโดยที่ไม่รู้ตัว ในเชิงธรรมะ ความกลัวเสียเงินนั้นเกิดจากความยึดติด พระพุทธเจ้าตรัสว่า สิ่งใดที่เรายึดไว้ สิ่งนั้นคือสิ่งที่จะทำให้เราทุกข์ หากเรายึดว่าเงินคือทั้งหมดของชีวิต เราก็จะทุกข์ทันทีที่เงินขาดหายไป แต่หากเรามองเงินเป็นเพียงเครื่องมือในการสร้างบุญ สร้างค่า และสร้างโอกาส เงินจะเป็นเพียงสิ่งสมมุติ ไม่ใช่เจ้าชีวิต ในชีวิตจริง เราเห็นคนมากมายที่กลายเป็นทาสของเงิน พวกเขาไม่กล้าออกจากงานที่ไม่ชอบ เพราะกลัวเสียเงินเดือน พวกเขาไม่กล้าลงทุนในความฝัน เพราะกลัวเสียเงินลงทุน พวกเขาไม่กล้าช่วยเหลือใคร เพราะกลัวเงินไม่พอใช้ ผลสุดท้ายชีวิตถูกจำกัดอยู่ในกรอบแคบๆที่เงินเป็นผู้ควบคุม ในทางกลับกัน คนที่เข้าใจว่าเงินเป็นเพียงเครื่องมือ เขากล้าลงทุนเพื่อเรียนรู้ เขากล้าเสี่ยงอย่างมีสติ เขากล้าแบ่งปันแม้ยังไม่มาก เพราะเขาไม่ยึดเงินว่าเป็นตัวตน แต่ใช้เงินเพื่อสร้างคุณค่า ลองคิดดูว่า หากพระพุทธเจ้าทรงกลัวเสียเงิน หรือกลัวความลำบาก พระองค์คงไม่เสด็จออกบวชและค้นพบทางสายกลางเพื่อมอบแก่โลก ความกล้าละทิ้งความมั่งคั่งทางโลกนั่นเอง คือสิ่งที่ทำให้พระองค์ได้ค้นพบความมั่งคั่งทางจิตวิญญาณที่แท้จริง
ในเชิงการเงิน ความกลัวเสียเงิน มักจะทำให้เรายิ่งเสียเงินมากขึ้น เช่น คนที่กลัวการลงทุนมักจะเลือกเก็บเงินสดไว้เฉยๆ ผลคือถูกเงินเฟ้อกัดกินจนเหลือค่าน้อยลงเรื่อยๆ คนที่กลัวซื้อประกันเพราะเสียดายเงิน กลับต้องเสียเงินก้อนใหญ่เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน คนที่กลัวเสี่ยงเล็กๆ สุดท้ายกลับต้องเจอกับการสูญเสียใหญ่ๆ รหัสลับข้อนี้จึงสอนเราว่า อย่าให้ความกลัวเสียเงินทำให้คุณกลายเป็นทาสของเงิน ถ้าเรามีสติ มีปัญญา และรู้เท่าทัน เงินจะเป็นเพียงเครื่องมือ ไม่ใช่นายของเรา เงินจะกลายเป็นเพื่อนที่ช่วยสร้างอิสรภาพ ไม่ใช่โซ่ตรวนที่ล่ามเราไว้กับความกลัว
รหัสลับข้อที่ 4 กลัวการเปลี่ยนแปลง เท่ากับพลาดโอกาสชีวิตและการเงิน มนุษย์ทุกคนล้วนอยู่ในความเคยชิน เราชอบทำสิ่งเดิมๆซ้ำๆ เพราะมันให้ความรู้สึกปลอดภัย เราเดินทางไปทำงานเส้นทางเดิม กินร้านอาหารเดิมๆ คุยกับคนกลุ่มเดิมๆ ใช้ชีวิตอยู่ในกรอบที่เราคิดว่ามันปลอดภัย แต่เบื้องหลังความปลอดภัยนี้ บางครั้งกลับเป็นกับดักที่กักขังเราไม่ให้เจริญทั้งในชีวิตและการเงิน กลัวการเปลี่ยนแปลง เป็นรากของการติดอยู่กับที่ เรามีงานที่ไม่ชอบ แต่ไม่กล้าออก เพราะกลัวว่าจะหางานใหม่ไม่ได้ เรามีธุรกิจที่กำลังล้ม แต่ไม่กล้าเปลี่ยนวิธี เพราะกลัวว่าจะเจ็บหนักกว่าเดิม เราอยากเรียนรู้อะไรใหม่ แต่ไม่กล้าลอง เพราะกลัวจะเสียเวลาและเงินไปฟรีๆ ความกลัวนี้เองทำให้เราเสียโอกาสโดยไม่รู้ตัว ในเชิงการเงิน คนที่กลัวการเปลี่ยนแปลงมักพลาดโอกาสสำคัญ เช่น เมื่อโลกเปลี่ยนจากเงินสดสู่ดิจิทัล บางคนไม่กล้าเปิดใจศึกษา จึงพลาดโอกาสในการลงทุนและปรับตัว เมื่อเศรษฐกิจเปลี่ยนทิศ บางคนยังเกาะรูปแบบการหาเงินแบบเดิมๆ จนกระแสกลืนหายไป คนที่ไม่กล้าเปลี่ยนมักไม่ร่วงทันที แต่จะค่อยๆถูกโลกทิ้งไว้ข้างหลังโดยไม่รู้ตัว ในเชิงธรรมะ พระพุทธเจ้าตรัสว่าอนิจจัง ทุกสิ่งย่อมไม่เที่ยง ไม่มีอะไรคงอยู่ในสภาพเดิม ความเปลี่ยนแปลงจึงไม่ใช่สิ่งที่เราควรกลัว แต่คือความจริงของชีวิตที่เราต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับมัน คนที่กลัวความเปลี่ยนแปลง คือคนที่ปฏิเสธกฎของธรรมชาติ พยายามยึดมั่นกับสิ่งที่เปลี่ยนไม่ได้ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของทุกข์ ลองมองรอบๆตัวเรา คนที่ประสบความสำเร็จทางการเงิน ล้วนเป็นคนที่ไม่กลัวการเปลี่ยนแปลง พวกเขาเรียนรู้ ปรับตัว และพร้อมรับสิ่งใหม่อย่างมีสติ
ขณะเดียวกัน คนที่ตกอยู่ในหนี้หรือความทุกข์ ก็มักเป็นคนที่ดื้อต่อการเปลี่ยนแปลง ไม่ยอมเรียนรู้ ไม่ยอมก้าวออกจากกรอบ แม้เห็นว่ากำลังจม แต่ก็ยังบอกตัวเองว่า อยู่แบบนี้ก็ดีแล้ว ในชีวิตจริง หลายครอบครัวต้องเจ็บปวด เพราะกลัวการเปลี่ยนแปลง เช่น พ่อแม่ที่ยังทำธุรกิจแบบเก่าไม่ยอมปรับตัว สุดท้ายลูกหลานต้องแบกรับหนี้สิน หรือบางคนที่เคยมีเงินเดือนดี แต่ไม่ยอม upskill ไม่เรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆ จนงานถูกแทนที่ สุดท้ายก็ต้องเผชิญกับความลำบาก รหัสลับข้อนี้จึงสอนเราว่า การเปลี่ยนแปลงไม่ใช่ศัตรู แต่คือครูที่ทำให้เราเติบโต ถ้าเรามีธรรมะคอยประคองใจ การเปลี่ยนแปลงจะไม่น่ากลัว เพราะเรารู้ว่าไม่มีอะไรเที่ยงแท้ แม้ความล้มเหลวก็ไม่ถาวร และแม้ความสำเร็จก็ไม่จีรัง เราจึงกล้าก้าวไปข้างหน้าอย่างมีสติและปัญญา ถ้าเรารับมือกับความเปลี่ยนแปลงได้ เราจะไม่เพียงแต่รอด แต่จะเติบโตและมั่งคั่งอย่างแท้จริง
รหัสลับข้อที่ 5 หนีความกลัว ความเสี่ยงที่ไม่กล้าเผชิญ มนุษย์ทุกคนมีความกลัวอยู่ในใจ แต่สิ่งที่แตกต่างระหว่างคนที่ก้าวข้ามไปสู่ความสำเร็จ กับคนที่ยังติดอยู่กับที่ ไม่ใช่ว่าใครไม่มีความกลัว แต่คือใครเลือกที่จะเผชิญหน้ากับมัน และใครเลือกที่จะหนี การหนีความกลัวอาจทำให้เรารู้สึกปลอดภัยชั่วคราว แต่ผลละระยะยาวคือการติดอยู่ในกรงขังที่เราสร้างขึ้นเอง ลองคิดดูว่ามีกี่ครั้งที่คุณอยากเริ่มธุรกิจเล็กๆ แต่ไม่กล้า เพราะกลัวล้มเหลว กี่ครั้งที่คุณอยากลงทุน แต่ไม่กล้า เพราะกลัวเสียเงิน กี่ครั้งที่คุณอยากเปลี่ยนอาชีพ แต่ไม่กล้า เพราะกลัวถูกหัวเราะเยาะ หรือกี่ครั้งที่คุณอยากพูดความจริง แต่เลือกเงียบเพราะกลัวจะเสียเพื่อนหรือเสียหน้า ทุกครั้งที่เราหนี เรากำลังยอมให้ความกลัวคุมชีวิตของเราโดยไม่รู้ตัว ในเชิงการเงิน คนที่ไม่กล้าเผชิญความเสี่ยง มักจะเลือกอยู่ในโซนสบาย เก็บเงินไว้ในที่ปลอดภัยที่สุด แต่สุดท้ายถูกเงินเฟ้อกัดกินจนหมดค่า ไม่กล้าลงทุน ไม่กล้าขยับขยาย ทำงานไปวันๆ รอเงินเดือนอย่างเดียว จนชีวิตไม่เติบโต ความเสี่ยงที่พวกเขากลัวจริง ๆ ไม่ใช่ความเสี่ยงของตลาด แต่คือความเสี่ยงของใจตัวเองที่ไม่กล้าเผชิญหน้ากับความจริง
ตรงกันข้ามกับคนที่กล้าเผชิญความกลัว พวกเขาอาจสะดุด ล้ม หรือขาดทุน แต่ก็จะลุกขึ้นมาเรียนรู้และเก่งขึ้นทุกครั้ง คนเหล่านี้เข้าใจว่าความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ แต่คือครูที่สอนบทเรียนที่แพงที่สุด และมีค่าที่สุดในชีวิต ในเชิงธรรมะ พระพุทธองค์เคยสอนว่า ความกลัวเกิดจากอวิชชา คือเกิดจากการไม่รู้ การมืดบอด การไม่เข้าใจความจริงของชีวิต เมื่อเราไม่รู้ เราก็กลัวสิ่งที่ไม่เข้าใจ แต่ถ้าเราเปิดใจเรียนรู้ น้อมเข้ามาพิจารณา เราจะเห็นว่าไม่มีอะไรน่ากลัวเกินไปกว่าความคิดในหัวเราเอง คนที่หนีความกลัวจึงไม่ต่างอะไรจากคนที่ปฏิเสธความจริง ปฏิเสธบทเรียนของชีวิต และพาตัวเองติดอยู่ในความทุกข์ที่ซ้ำๆ ชีวิตเต็มไปด้วยความเสี่ยงเสมอ แม้แต่การนอนอยู่บ้านเฉยๆก็มีความเสี่ยง เราอาจเสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์ เราอาจปล่อยโอกาสดีๆ หลุดลอยไป เราอาจสูญเสียพลังชีวิตโดยไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้นการไม่เลือกเสี่ยงก็เท่ากับการเลือกเสี่ยงในอีกรูปแบบหนึ่ง เพียงแต่เป็นความเสี่ยงแบบที่ไม่สร้างคุณค่าใดๆ คนที่หนีความกลัวมักจะใช้ทั้งชีวิตในการหลบเลี่ยง แต่ไม่เคยได้ใช้ชีวิตจริงๆ พวกเขาเหมือนคนที่กลัวคลื่น จนไม่เคยลงทะเลไปสัมผัสความงามของมหาสมุทร แต่คนที่กล้าแม้อาจจมน้ำบ้าง แต่เขาจะเรียนรู้การว่ายน้ำและได้เห็นโลกกว้างที่คนหนีความกลัวไม่มีวันสัมผัสได้ ดังนั้น รหัสลับข้อนี้คือ เลิกหนีความกลัว แต่ให้เผชิญหน้ากับมันด้วยใจที่มั่นคง และธรรมะคอยประคอง เมื่อใจเราไม่หนี เราจะเห็นว่าความกลัวก็เป็นเพียงเงา เมื่อเราหันกลับไปมองตรงๆ เงานั้นก็หายไป และสิ่งที่เหลืออยู่คือโอกาสที่จะทำให้เราก้าวไปสู่ความมั่งคั่ง ทั้งทางการเงินและทางจิตใจ
รหัสลับข้อที่ 6 การฝึกใจให้มั่งคั่งด้วยสติและปัญญา ความมั่งคั่งที่แท้จริงไม่ได้เริ่มต้นจากกระเป๋าสตางค์แต่เริ่มต้นจากใจ ใจที่ไร้ระเบียบย่อมพาชีวิตพัง ใจที่เต็มไปด้วยความอยาก ย่อมพาเงินรั่วไหล ใจที่เต็มไปด้วยความโกรธ ความโลภ ความหลง ย่อมพาให้ชีวิตและการเงินเต็มไปด้วยปัญหา แต่ในทางกลับกัน ใจที่ถูกฝึก ใจที่ตั้งมั่น ใจที่มีสติและปัญญา คือรากฐานของความมั่งคั่งที่ไม่มีใครสามารถทำลายได้
การเงินอาจดูเป็นเรื่องตัวเลข การคำนวณ การลงทุน แต่เบื้องหลังทั้งหมด คือ ใจคน คนที่ใช้เงินโดยไม่รู้ตัว ไม่ต่างจากคนที่เดินในความมืด ย่อมสะดุดหกล้มซ้ำแล้วซ้ำเล่า คนที่ลงทุนด้วยความโลภไม่เคยหยุดคิด ไม่ต่างจากคนที่วิ่งเข้ากองไฟ เพราะคิดว่ามันคือทองคำ การฝึกใจจึงเป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้เรารู้จักหยุด คิด พิจารณา และเลือกทางที่ไม่ใช่เพียงสบายชั่วคราว แต่มั่งคั่งยั่งยืนในระยะยาว สติเปรียบเหมือนตาชั่งในจิตใจที่คอยบอกเราว่า ตอนนี้พอดีแล้วหรือยัง เมื่อเรามีสติ เราจะรู้ว่าอะไรเกิน อะไรขาด อะไรที่กำลังทำให้เราหลุดจากเส้นทางแห่งความพอดี คนที่ไม่มีสติ มักใช้เงินเพื่อแก้ปัญหาความรู้สึก เช่น กินหรูเพื่อกลบความเครียด ช้อปปิ้งเพื่อกลบความว่างเปล่า ดื่มเหล้าเพื่อหนีความจริง แต่สุดท้ายสิ่งเหล่านั้นไม่เคยทำให้ใจเต็ม กลับทำให้การเงินพร่องลงเรื่อยๆ ปัญญาคือเข็มทิศที่จะชี้ทางให้เราใช้สติอย่างถูกต้อง คนมีปัญญาย่อมไม่กลัวที่จะลงทุน ไม่กลัวที่จะเสี่ยง แต่เป็นการเสี่ยงที่ผ่านการพิจารณาแล้วว่า คุ้มค่า คนมีปัญญาย่อมไม่หลงไปกับสิ่งลวงตา เช่น เงินด่วนรวยเร็ว ธุรกิจฉากฉวย หรือความสำเร็จที่ไม่มีอยู่จริง ปัญญาทำให้เรารู้ว่า เส้นทางที่แท้จริงอาจยาวและช้า แต่มั่นคงและไม่หลอกลวง พระพุทธองค์สอนว่า สติคือชีวิต ปัญญาคือแสงสว่าง ถ้าเรามีสติ เราจะไม่เผลอทำร้ายตัวเองด้วยความอยาก แต่ถ้าเรามีปัญญา เราจะไม่เดินในความมืดด้วยความเขลา เมื่อนำสองสิ่งนี้มารวมกัน ใจของเราจะเหมือนเรือที่มีทั้งหางเสือและแสงไฟ ชีวิตและการเงินก็จะไม่หลงทาง ในเชิงปฏิบัติ การฝึกใจด้วยสติและปัญญาอาจเริ่มง่ายๆ จากชีวิตประจำวัน เช่น ทุกครั้งก่อนใช้เงิน ให้ถามตัวเองว่าจำเป็นจริงหรือไม่ สิ่งนี้สร้างคุณค่าหรือแค่ความสุขชั่ววูบ หรือทุกครั้งก่อนลงทุน ให้ถามตัวเองว่า เรารู้จริงแค่ไหน นี่คือการลงทุนหรือการพนัน เพียงคำถามเล็กๆ เหล่านี้จะค่อยๆ ฝึกใจให้เรารู้จักชั่งน้ำหนักก่อนตัดสินใจ และนี่คือการสร้างรากฐานของความมั่งคั่งอย่างแท้จริง เพราะสุดท้าย ความมั่งคั่งไม่ใช่เรื่องของจำนวนเงินในบัญชี แต่คือความสามารถในการควบคุมใจ
รหัสลับข้อที่ 7 ความกลัวที่แท้จริง และอิสรภาพทางใจ ความกลัวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษย์ ไม่ใช่ความกลัวว่าจะจน แต่คือความกลัวที่จะเผชิญความจริง ความจริงว่าทุกสิ่งไม่จีรัง ความจริงว่าเงินไม่อาจอยู่กับเราไปตลอด ความจริงว่าแม้เราจะสะสมทรัพย์มากมาย ก็ไม่อาจพกติดตัวไปได้ แม้แต่เหรียญเดียว ความกลัวนี้แหละ ที่ทำให้คนจำนวนมากพยายามหลบหลีก หวังพึ่งความสุขชั่วคราว จนสุดท้ายก็จมอยู่ในวังวนของความทุกข์ ในทางการเงิน คนที่กลัวจนเกินไป จะไม่กล้าลงทุน ไม่กล้าเสี่ยง ไม่กล้าตัดสินใจอะไรเลยทำให้ชีวิตหยุดอยู่กับที่ แต่ในทางกลับกัน คนที่กลัวตกต่ำทางสังคม กลัวว่าตนเองจะดูไม่ดี จะด้อยกว่าคนอื่น ก็กลับใช้เงินเกินตัว ใช้จ่ายเพื่อซื้อภาพลักษณ์ จนหนี้สินรุงรัง ความกลัวทั้งสองแบบนี้ต่างกัน แต่ผลลัพธ์ไม่ต่างกัน นั่นคือการสูญเสียอิสรภาพ พระพุทธองค์สอนว่า ความกลัวแท้จริงเกิดจากอวิชชา คือความไม่รู้ ไม่รู้ความจริงของชีวิต ไม่รู้ความจริงของเงิน ไม่รู้ความจริงของใจตัวเอง เมื่อไม่รู้เราจึงหวั่นไหว หลงเชื่อและยึดติด แต่เมื่อมีปัญญา ความกลัวจะค่อยๆสลายไป เหมือนแสงสว่างที่ไล่ความมืดออกจากห้อง การเงินที่แท้จริงไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเรามีเท่าไหร่ แต่ขึ้นอยู่กับว่าเรากลัวมากน้อยแค่ไหน คนที่มั่งคั่งเงินทองแต่ยังกลัวเสีย กลัวหมด กลัวถูกโกง ก็ไม่ต่างจากนักโทษที่อยู่ในคุกทองคำข้างนอกดูหรูหรา แต่ข้างในใจกลับเป็นทาสของความกลัว ในทางกลับกัน คนที่มีไม่มาก แต่ใช้ชีวิตด้วยสติและปัญญา ไม่ยึดติด ไม่หวั่นไหว กลับมีอิสรภาพที่แท้จริง และนั่นคือความรวยที่เงินซื้อไม่ได้ แนวทางสู่การคลายความกลัว 1. เผชิญความจริงอย่างซื่อสัตย์ ยอมรับว่าชีวิตมีทั้งขึ้นและลง เงินมีได้ก็มีเสีย เมื่อยอมรับความจริงได้ ความกลัวจะเบาลง 2. ฝึกใจให้อยู่กับปัจจุบัน เพราะความกลัวส่วนใหญ่เกิดจากการคิดถึงอนาคตที่ยังมาไม่ถึง เมื่อเราหยุดและกลับมาที่ปัจจุบัน ใจจะสงบ 3. พึ่งธรรมะเป็นเกราะใจ เมื่อรู้จักการให้ การสละ การปล่อยวาง เงินก็จะไม่ใช่เจ้านาย แต่เป็นเพียงเครื่องมือ 4. สร้างความมั่นคงอย่างแท้จริง ความมั่นคงไม่ได้มาจากเงินก้อนโตเพียงอย่างเดียว แต่มาจากใจที่มั่นคง ไม่หวั่นไหวแม้สถานการณ์จะเปลี่ยนไป เมื่อเรามองย้อนกลับไปจะเห็นว่า ทุกปัญหาทางการเงินล้วนผูกกับใจ ใจที่กลัว ใจที่โลภ ใจที่หลง ย่อมสร้างหนี้สร้างทุกข์ แต่ใจที่มีสติ มีปัญญา ย่อมสร้างอิสรภาพ และนำไปสู่ความมั่งคั่งที่แท้จริง ความลับทั้ง 7 ข้อที่เราเดินทางมาด้วยกัน ไม่ได้เป็นเพียงหลักการสวยหรู แต่คือเครื่องมือจริง ที่หากใครนำไปใช้ย่อมเปลี่ยนชีวิตได้ ไม่ว่าจะเป็นการเผชิญหน้ากับความกลัว การใช้สติเป็นเข็มทิศ การปลดบ่วงแห่งความอยาก การมองเงินอย่างเป็นจริง และการฝึกใจให้มีปัญญา ทั้งหมดนี้ล้วนพาเราเข้าใกล้คำว่า อิสรภาพทางการเงิน และอิสรภาพทางใจ เพราะสุดท้ายแล้ว เงินจะมากหรือน้อยก็เป็นเพียงปัจจัยหนึ่งในชีวิต แต่หัวใจที่มั่นคง ปลอดจากความกลัวต่างหากที่จะทำให้เรามีชีวิตที่สมบูรณ์แบบ รวยด้วยปัญญา รวยด้วยความสงบ และรวยด้วยการได้เป็นอิสระ
ถ้าเนื้อหาดีมีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง The Philosophical Investor นักลงทุนเชิงปรัชญา แล้วเราจะเดินปัญญาไปด้วยกัน สวัสดีครับ